นะฮะ เฮ้ย ดอกนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ นะเข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆครับผม 2,100 ครับเพื่อนๆ นะโอ้โหกดกี่ดอกก็เป็นกำไรครับน้องๆดูดินี่ครับ นะโอ้โหไม่เรียกว่าบั๊กก็เรียกว่าอะไรแล้วนะครับผมเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ นะโอ้โหไหลมาเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ย รอบ2รอบก็โดดแล้วเนี่ยโอ้โห นะโอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นครับเพื่อนๆมาขอตัวแพงๆคูณ10ด้วย ตัวไหนก็ได้ครับจังหวะนี้ ตัวไหนก็ได้ครับผมขอคูณ10มาน้อนๆ คูณ10มาตัวนี้ก็ได้ครับไม่ติดครับไม่ติด ไม่ติดครับผม300คูณ10ไปครับเพื่อนๆบอกเลยว่าผมไม่ติดนะครับน้อนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็กับนะอยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมวัวนรกวัวนรกครับเพื่อนๆนะครับได้ข่าวจากวงในมาครับผมว่าเกมนี้มันบั๊กฮะนะครับเดี๋ยววันนี้จัดหนักจัดเต็มครับนะด้วยงบ 22,000 บาทครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมมันจะบั๊กจริงหรือเปล่านะฮะ นะครับผมหรือว่าจะบั๊กควยนะฮะมานะครับมา02,000นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดเบ็ดละ400หรือ100ดีนะครับ นะเอาเบ็ดละ100ดีไหมนะครับ เอาเบ็ดละ400ดีป่ะนะครับ400 400ว่าไง นะครับ400 400 400มันไวไปเพื่อนๆนะครับงั้นเอาเบ็ดละ100ก่อนละกันเนาะออโต้ไปนะครับผม30รอบไปนะฮะ มาดูว่าไอ้วัวนรกนี้มันจะกระโดดให้ผมหรือเปล่านะฮะ มาเปิดหัวมาครับ กดไปครับกดไป กดไปครับเพื่อนๆกดไปครับผม นะถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม มากดไปเรื่อยๆครับ วัวนรกครับวันนี้ นะครับนะได้ข่าวจากวงในมานะครับผมว่าบั๊กนะฮะ นะอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเกมบารีหรือเปล่านะฮะทุนน้อยๆแตกมาล้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมอุ้ยนะครับผม บอกเลยว่าตื่นเต้นนะฮะ มากดต่อไปอีก10รอบครับเบ็ด400ไปเลยนะฮะ มาสับขาหลอกกันหน่อย อุ้ยดอกนี้สวยครับเพื่อนๆเต็มๆครับผมเต็มๆครับผมนั้นๆ เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห นะครับผมเบาๆครับ 12,000 บาทครับผม นะบอกเลยว่าเบาๆครับกินนิ่มๆครับผมบอกเลยว่าหลอมๆนะฮะวันนี้ มา โอเคไปต่ออีกครับ bet 30 บาทไปเอ้ยไม่ใช่ bet ละ100กด auto 30 ทีนะครับผม โดดไหมไม่โดดนะฮะ นะครับช่วงนี้วัวกินเยอะนะฮะ สวยครับสวยครับผมประมาณ 2,000 บาทนะครับนอนๆมาดูกันครับว่าจะได้เข้าตัวพงตัวแพงอะไรกับเขาหรือเปล่านะฮะ นะอยากเข้าแบบตัววายแบบเต็มหน้าอะไรเงี้ย นะครับผม โอเคกดโอ้โหมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ นะครับผมปลดล็อก skill ทองครับน้อนๆ นะครับโอ้โหไม่ bug ก็ไม่เหลือแล้วนะครับผมจะเข้าดีขนาดนี้นะฮะนะไหลติดกัน 3-4 รอบเลยเพื่อนๆ นะครับใครจะรีบก็นาทีทองแล้วนะครับตอนนี้นะครับไปเลยครับ นะรีบไปเลยครับรีบไปเล่นเลยนะครับผมนะใครที่นะครับนะช้าหมดอดนะครับผม นะครับมา 2,000 นะฮะ 2,000 นะครับช่วงนี้ PG บ่อยครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้เกมค่าย PG บ่อยฮะ นะมากด bet 500 ไปเลยนะครับผม นะตอกย้ำความสำเร็จครับวันนี้ บอกเลยว่าทุนแค่เนี้ยนะครับทุน 20,000 ที่ผมเอามานะครับ นะต้องแบบปั้นเกือบ ขอ100,000ดีไหมนะฮะ นะขอ100,000ไปเลยนะฮะ ขอ1,000,000มันเยอะไปนะฮะ เฮ้ย ดอกนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ นะเข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆครับผม 2,100 ครับเพื่อนๆ นะโอ้โหกดกี่ดอกก็เป็นกำไรครับนอนๆดูดินี่ครับ นะโอ้โหไม่เรียกว่าบั๊กก็เรียกว่าอะไรแล้วนะครับผมเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ นะโอ้โหไหลมาเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ย รอบ2รอบก็โดดแล้วเนี่ยโอ้โห นะโอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นครับเพื่อนๆมาขอตัวแพงๆคูณ10ด้วย ตัวไหนก็ได้ครับจังหวะนี้ ตัวไหนก็ได้ครับผมขอคูณ10แบบน้อนๆ คูณ10มาตัวนี้ก็ได้ครับไม่ติดครับไม่ติด ไม่ติดครับผม300คูณ10ไปครับเพื่อนๆบอกเลยว่าผมไม่ติดนะครับน้อนๆมาเท่าไหร่กันครับเนี่ยขึ้นไปขึ้นไป 3,000 บาทนะครับเพื่อนๆมา bet ละ100ครับ นะ bet ละ100 บาทนะครับผมไม่ได้ bet ละ500นะเพื่อนๆ นะครับก็สับขาหลอกไปนะครับทีละ step ไปนะฮะ บอกเลยว่ากดยาวๆครับวันนี้กดยาวๆเลยนะครับ นะบอกเลยว่าหูรับตับไหมแน่นอนนะครับผมไม่วนรก นะครับผมจะสับขึ้นสับลงนะครับผมเอาให้มันแบบจับเราไม่ทันเลยเพื่อนๆนะครับเอาให้เกมแม่งไปเลยอะนะครับ นะ โอเคเห็นมาขึ้นไป400กด auto ไปอีก10ครับ สวยๆครับผม มาขอเต็มจออีกสักรอบหนึ่งคูณ10อะไรเงี้ย โดดให้ผมหน่อยนะฮะ ถามว่าตอนนี้ก็มีกำไรนะครับตอนนี้ผมมีกำไรนะครับเพื่อนๆมา ลดลงมาที่ bet ละ100เหมือนเดิมครับ เอา bet ละ400นี่แหละอ่ะ500ไปเลยไปนะครับ เอา500ไปเลยนะครับ auto ไปเลย30รอบไปเลยครับผม นะ เอ้ยโดดโดด นิดเดียวนะครับไม่โดดไม่โดด นะครับมันไม่โดดครับมันไม่โดด ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะครับบอกเลยว่าลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปนะครับนะก็ add ไลน์เข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับสมัครฟรีไม่เสียเงินนะครับผมนะสมัครฟรีไม่เสียเงินนะครับ มารอบอุ้ยโดดเป็น500เอาเรื่องแล้วนะครับ เอาเรื่องแล้วนะครับมา คูณ10นะแม่นะฮะ มาคูณอุ้ยตัวนี้ตัวแพงตัวแพงยังไงครับ อุ้ยเต็มเต็มครับเพื่อนๆ นะครับผมตาฝาดกันไปใช่ไหมนะฮะ โอ้ยนะครับ bet 500นะครับเข้าตัวแพงด้วยนะครับเพื่อนๆขาดแค่ช่องเดียวเท่านั้นเองนะครับผม ขาดแค่ช่องเดียวครับเพื่อนๆ 45,000 บาทครับผม โอ้โห ตอนนี้นะครับทุน 20,000 ผมมีกำไรแล้วนะครับนะผมไม่เล่นต่อแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับถ้าเล่นต่อผมว่าผมอาจจะเสียก็ได้นะครับผมนะตา นะครับก็ไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าที่แน่นะครับผมบั๊กไม่บั๊กก็กำไรแล้วแหละตอนเนี้ย นะครับถ้าใครอยากเล่นลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเลยแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีนะครับ